ประกันเต็นท์รับประกันสุดสายตาครับผมแต่ประกัน TOYOTA ประเทศไทยอยู่ครบครับ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโล รถรีโว สองพันยี่สิบสาม ตัวมิดเกียร์ธรรมดาสีเทาเข้ม ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน โล เข้าศูนย์เช็คระยะเป๊ะๆครับคันนี้นะ และรถสีเทาดำ เป็นหน้ารีโวดีตัวใหม่ล่าสุดไฟตัวท็อปสปอตไลท์ แอล อี ดี เซนเซอร์มีให้รอบคันนะจ๊ะ ยางดันหลอบลงถนน สองหมื่นเจ็ดพัน โล ดิสเบรกหน้าล้อตัวมิดแท้ครับตัวนี้กันศาสตร์มีให้ฟิล์มเซรามิก สี่สิบ หกสิบ รอบคันเบาะคนขับปรับไฟฟ้าจะได้สำหรับตัวมิดและตัวไฮเท่านั้นนะจ๊ะที่ได้ไฟฟ้าตัวนี้เป็นตัวมิดกระจกปรับไฟฟ้าหูช้างพับเก็บไฟฟ้ากระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดครับตัวนี้เกียร์ธรรมดาหกสปีดพวงมาลัยเป็นตัวมิดพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีขาวมาติดถุงลมคู่หน้าเรือนไมล์วัดรอบวัดความเร็วครับเรือนไมล์สภาพสวยเป็นผสมกับดิจิตอลจอมีให้ขนาดเจ็ดนิ้ว TOYOTA แท้มีกล้องถอยหลังให้ขีดระยะมีให้ครบพากับเซ็นเซอร์แอร์ปรับได้สี่สปีดเกียร์ธรรมดาหกสปีด Power Mode Eco Mode ที่วางแก้วน้ำมีให้รอบคันเลยพี่คันนี้นะ สวยๆเลยพี่คันนี้สีเทาดำ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน โล มา เบาะหลังต่อครับพี่เบาะหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันครับสีดำเดินด้ายสีขาวคันนี้warranty ศูนย์อยู่ครบนะพี่นะแล้วประกันมาให้เต็มครับพี่ช่วงล่างตัวใหม่ล่าสุด Super Flex Prerunner back liner มีให้ครับตัวนี้ไฟท้ายตัวท็อป Full แอล อี ดี เลขสามครับสติกเกอร์แท้ศูนย์ทั้งหมดกันชนท้ายสีเทามาพร้อมเซ็นเซอร์เปิดฝาท้ายมาตะเข็บซ้ายเดิมตะเข็บขวาเดิมกระบะสวยเนียนเลยพี่ไม่เคยขนอะไรก็ว่าได้ครับไล่ฝ้าหลังมีให้ครับฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายมาดูเครื่องยนต์เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้หัวฉีด ไอ อาร์ แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับแรงบิดสูงๆเลยพี่คันนี้ห้องเครื่องสวยใสปริ้งเลยครับนี่แผ่นกันความร้อนน็อตฝาเดิมต้องไม่ขยับเบรก เอ บี เอส ท่อเดิมแคทยังอยู่หม้อน้ำเดิมนะ จุด mark ครบน้ำยาหล่อเย็นเข้าศูนย์เช็คระยะหมดแล้วคันนี้ warranty ศูนย์อยู่ครบเลยห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะคันนี้ใครสนใจครับ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทโทรหาปุ้ยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก หรือมาทดลองขับได้ที่ เอส ซี ยู ค่ะครับตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ